ค่ะคุณผู้ชมคะทิศทางการยกระดับการควบคุมอาวุธปืนเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะหลังกระทรวงมหาดไทยเตรียมแก้กฎหมายจากเหตุเด็กอายุ สิบสี่ ปียิงในห้างสรรพสินค้าพารากอนขณะที่วันนี้ค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาปืนที่ใช้ก่อเหตุมาที่สถานีตำรวจนครบาลยานนาวาค่ะ ผู้ต้องหาสองคนแรกนะคะคือนายสุวรรณหงษ์อายุ สี่สิบห้า ปีและนายอัครวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นพ่อลูกกันและเป็นร้านรับดัดแปลงปืนที่จังหวัดยะลาค่ะ ส่วนผู้ต้องหาอีกคนคือนายปิยบุตรซึ่งเป็นผู้ขายกระสุนปืนและแนะนำร้านดัดแปลงปืนให้กับผู้ก่อเหตุ โดยเด็กอายุ สิบสี่ ปีได้ติดต่อกับนายอัครวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีผ่านไลน์ส่วนตัวซึ่งเด็กอายุ สิบสี่ ปีโอนเงินซื้อปืนที่ผ่านการดัดแปลงหรือว่าแบงก์กัน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเข้าบัญชีของนายสุวรรณหงษ์ซึ่งเป็นพ่อของนายอัครวิทย์ การตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาสองคนแรกที่จังหวัดยะลาภายในบ้านพบลูกกระสุนแบงก์กันกว่า สองร้อย นัดลำกล้องปืน สามสิบสาม ท่อนสมุดบัญชีธนาคาร สอง เล่มแมกกาซีน เก้า อันและอุปกรณ์ดัดแปลงปืนรวม ยี่สิบเจ็ด รายการด้วยกันค่ะ ส่วนการตรวจค้นออฟฟิศย่านบางคอแหลมกรุงเทพมหานครของนายปิยบุตรซึ่งเป็นคนขายกระสุนและแนะนำร้านรับดัดแปลงปืน พบแบงก์กันติดตัวหนึ่งกระบอกและแบงก์กันในออฟฟิศอีกหนึ่งกระบอกอีกจุดค้นบ้านที่ย่านดอนเมืองพบกระสุนจุดสามแปดจำนวน ห้าสิบ นัดแมกกาซีนจำนวนหนึ่ง ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ระบุนะคะว่าผู้ต้องหาสามคนเกี่ยวข้องกับการขายปืนและกระสุนปืนโดยนายอัครวิทย์ที่รับดัดแปลงปืนนั้นมีความรู้ด้านช่างและลักลอบขายปืนมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีขณะที่การตรวจสอบแชทไลน์พบผู้ก่อเหตุพยายามติดต่อขอซื้อปืนในช่วงกันยายนถึงต้นตุลาคมซึ่งนายอัครวิทย์อ้างว่าไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุมีอายุเพียง สิบสี่ ปีค่ะ
ไม่ทราบเลยแหละครับ เพราะเขาคืออยากจะขายนะครับ เมื่อมีผู้สั่งซื้อเนี่ยไม่ demand supply ก็ปล่อยทันทีนั่นคือตัวผู้จำหน่ายก็อยากจำหน่ายจ่ายแจกอยู่แล้วนะครับ
แล้วเขารู้เขารู้ไหมว่าเหตุที่เกิดที่พารากอนเนี่ยเป็นคนที่เขาขายอาวุธปืนให้
ตอนนี้นะครับเขาให้การปฏิเสธอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นขอสอบสวนปากคำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นทั้งหมดให้การปฏิเสธ ขณะที่มาตรการของกระทรวงมหาดไทยในวันนี้นะคะมีการออกหนังสือเวียนไปยังหน่วยงานต่างๆกำหนดมาตรการระยะสั้นที่มีผลทันทีเรื่องแรกเลยก็คืองดออกใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าหรือค้าปืนบีบีกันแบงก์กันและสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด ต่อมาผู้ที่ครอบครองแบล็งกันบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่อาจดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ต้องนำไปแสดงและทำบันทึกต่อนายทะเบียนอาวุธปืนตามภูมิลำเนาในทะเบียนบ้านพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะต้องปิดเว็บไซต์เพจออนไลน์ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนและสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยรายงานผลการปฏิบัติงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบทุก สิบห้า วันค่ะ รวมไปถึงมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าออกมาควบคุมอีกประมาณ แปด ข้อด้วยกันนะคะ ขณะที่มาตรการระยะยาวนะคะก็จะเสนอให้แก้ไขพรบอาวุธปืนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทั้งความหมายทั้งบทนิยามของคำว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนที่จะไม่รวมแบล็งกันหรือว่าบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนอื่นที่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธได้ง่าย ผู้ซื้อจะต้องยื่นคำขอต่อนายทะเบียนอาวุธปืนต้องใช้ประกอบในการยื่นคำขอต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์ด้านสุขภาพจิตด้วย ขณะที่สถิติการส่งตรวจแบล็งกันของสำนักงาน พิสูจน์หลักฐานตำรวจก็พบนะคะว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยกันค่ะจากภาพนะคะจะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการส่งตรวจ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กระบอก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบเจ็ด กระบอก ในจำนวนนี้พบว่าดัดแปลง สองร้อยหกสิบเก้า กระบอกค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งตรวจ หกร้อยสามสิบเอ็ด กระบอกนะคะ พบเป็นแบล็งกันดัดแปลง ห้าร้อยสิบสี่ กระบอก ส่วนปีที่แล้วค่ะส่งตรวจมากถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า กระบอก ดัดแปลงถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม กระบอก หรือว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
Sound like real guns.
สำหรับการควบคุมแบล็งกันนะคะดิฉันได้ตรวจสอบข้อมูลในต่างประเทศก็พบว่าที่แอฟริกาใต้มีปัญหาในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะโดยสื่อของแอฟริกาใต้นะคะรายงานเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้แบล็งกันเข้ามาอยู่ในสถิติอาชญากรรมมากขึ้นค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เริ่มมีความกังวลถึงการปราบปรามของปืนชนิดนี้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ประเทศในสหภาพยุโรปนะคะมีการแก้ไขกฎหมายควบคุมแบล็งกันให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยให้เพิ่มความมั่นใจค่ะว่าแบล็งกันที่ถูกดัดแปลงนั้นจะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายอาวุธปืนด้วยค่ะ